ใช่ สวัสดีตอนเช้าๆ นี้ ไม้แคคตัสมาใหม่ ขายดีมาก แบบนี้ก็ 30 บาทเนาะ สวยๆนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ ราคาเท่ากันหมดเลย เอออันนี้ก็น่ารัก กุหลาบหินนะครับ ไม้แคคตัส ไม้อวบน้ำส่วนมากนะครับ ที่เกาหลีเขาจะขายราคาถูกนะครับผมซึ่งก็จะมีโรงเพาะนะครับ เยอะแล้วก็มีชาวไทยนะครับ ก็สนใจเยอะเหมือนกัน แฟรงค์ทั้งหมดเท่าไหร่นะ ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
แบบไหน
ราคา
ราคาเต็ม 2,000 วอน
30เหรอ
ราคาลด 30% กับ1,400 วอน
ผมเสียจำไม่ได้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้ ก็30เนาะ
35 บาท
35 บาท ก็มีให้เลือกเยอะนะครับพี่เพื่อน ก็ค่อนข้างที่จะสวยน่ารักน่ารักเนาะนำปลูกเลี้ยงนะครับในออฟฟิศหรือสถานที่โต๊ะรับแขกนะครับต่างๆเนาะนะครับ เลี้ยงจัดโซนแคคตัสเรานะครับ ผมทำโซนปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ผมสวยเหมือนกันตัวนี้ก็ใหญ่มาก เนี่ย อันนี้ก็สวย
นี่พี่หนุ่มผมนึกว่าข้าวโพด
นึกว่าข้าวโพดน้องแฟรงค์นะครับ บอกว่านึกว่าข้าวโพดจะออกมีต้นไหนที่มันออกด่างชมพูก็มีนะเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยสวยเหมือนกันราคาเท่ากันนะครับ35 บาทหมดเลยนะครับ ราคาถูกๆในสวนเรานะครับ ขายดีมาก วันหนึ่งเอ้ย อาทิตย์หนึ่ง
ไม่คือทั้งหมดเนี่ยวันอาทิตย์หมด
ทั้งหมดนี้นะครับ
รอดูกันเลย หมด
ทั้งหมดนี้ก็คือวันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเนาะ หมดเกลี้ยงใช่ไหม
ไม่ถึงอาทิตย์หรอก3 วัน 4 วันก็หมดแล้ว
เนาะ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมก็น้องแฟรงค์เป็นคนดูแลอยู่ฝั่งนี้เนาะ
แต่ว่าเยอะๆแบบนี้เนี่ยวันอาทิตย์นี่วันจันทร์นี่มาอีกแล้วนี่ หมด จะเหลือแค่นี้แหละ
ประมาณนี้เหลือแต่ต้นที่ว่า
เนี่ย
เหลือจากคัดเลือกเนาะแบบต้นแบบไม่ค่อยสวยนะครับผม ก็จะเหลืออยู่ต้นที่ไม่สวยนะครับต้นที่สวยก็คัดไปหมดแล้ว
เป็นแบบ
แล้วแคคตัสที่กระบองเพชรที่เราปลูกไว้ที่สวนใหม่ล่ะทำไมไม่เอามาปลูกทำไมไม่เอามาขาย
เขาลืมหมดแล้ว
เราลืมหมดแล้ว ก็ ประมาณนี้นะครับผมเอามา เสริมเนาะนะครับให้มันมีครบหลากหลายให้เลือกนะครับผมในสวนเราไม่ว่าจะเป็นไม้ทิลันเซีย นะครับหรือว่าจะเป็นไม้ ฟิโล นะครับหรือว่าจะเป็นพวก อะไรนะโฮย่านะครับโฮย่าอีกไม่นานนะครับไม้ไทยก็จะเข้าร้านแล้ว นะครับ ก็จะเอามาผสมผสานนะครับมีส้มด้วยมีลูกส้มมี สารพัดอย่างเนาะแล้วก็พวก อะไรนะ คล้ายๆต้นมะพร้าวนะครับมา ฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นทิลันเซียเราสวยงามนะครับผม จัดตกแต่งดีๆเนี่ยสวยมาก
เนี่ยในบรรดาอยู่ในร้านเนี่ยนี่แหละขายดี
ไหนตัวไหน
องเวก
ธงเม็ก
ขายดี
ราคาเท่าไหร่นะน้องแฟรงค์
ชิบหายเลย
ราคาบอกพี่เพื่อนหน่อย ธงเม็ก
ราคา 14,000 วอน
300 340 350ประมาณนี้เนาะกะไว้เลย ต้นต่อต้นนะครับผมแต่ก็ให้ดู ดอกเขาจะคล้ายๆแบบดอกกุหลาบนะน้องแฟรงค์แล้วก็โทรมยากกว่าดอกกุหลาบเนาะนะครับดอกเขา
มันจะมีกลิ่นหอมคือดอกพุดบ้านเฮา
กลิ่นหอมนะครับเหมือนคล้ายๆดอกอะไรบ้านเรานะ
ดอกพุดนะ
ดอกพุดบ้านเรา กลิ่นหอมแล้วก็โทรมยากนะครับผม จะทนกว่าจะทนทานกว่าดอกกุหลาบเนาะนะครับ
ขายดีแห้งอัน
เนี่ยเป็นต้นที่แข็งแรงนะครับเลี้ยงได้ตลอดปี เนี่ย นะครับ ธงแบ็ค ภาษาเกาหลีเขาพูดเนาะแต่ที่ไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับหนุ่มเกษตรก็ไม่รู้
ดอกมันจะออก
เนี่ย
อยู่บ่เกิน3 มื้อ
เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยโผล่มาแล้วเนี่ย
เนี่ยโผล่มาแล้วนะครับกว่าจะ เบ่งบานได้นะครับค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกันประมาณ 2-3 วันนะครับถึงจะบาน ถ้าเวลาบานแล้วก็คือ จะนานนะครับหลายวันถึงจะโทรม อัปเดตประมาณนี้นะครับชม บรรยากาศตอนเช้าๆกัน ไปดูผู้ฉลุ ก็ฉลุราคาอยู่ที่ 90 บาท ไอชุดนี้แหละที่หนุ่มเกษตร นะครับ คัดไอตัวด่างๆได้เนาะนะครับคัดจากตัวนี้แหละนะครับเป็นสายพันธุ์เดียวกัน ซึ่งใบเขาจะขยายใหญ่เรื่อยๆนะครับผมจะแปลงร่างเป็นแบบใบใหญ่แล้วก็มี FC นะครับทักถามเข้ามาก็คือแบบใบเขาจะเป็นแบบอะไรนะ ออกกำมะหยี่นะครับผมออกกำมะหยี่เนาะ กระถางละ90 บาทนะครับผมไซส์สวยๆ มาดูพวกเนื้อเยื่อ อายุ4 เดือน นิดๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น บุษราคำ เอ้ยเสน่ห์จันดำพูดผิด นะครับ4 เดือนเรายังไม่ได้เปลี่ยนลงกระถางเลย เนื่องจากไม่มีเวลา นะครับแล้วก็จะเป็นฟิโลใบเงินแล้วก็ ซิงโกเนียมนะครับผม ซิงโกเนียม Red Princess นะครับผม Red Princess ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ กำลังโตนะครับเดี๋ยวโตอีกหน่อย ก็ จะย้ายนะครับเปลี่ยนกระถางแล้วก็ ไว้จำหน่ายนะครับผม กำลังสวยๆพอดีเลย กำลังจะสวยนะครับ นี่คือเนื้อเยื่อเราที่เราสั่งจาก ไหนอะจากศรีลังกานะครับผม จากศรีลังกาโตแล้วเริ่มโตแล้ว นอกนั้นก็จะเป็นขาด่างแล้วก็บอนสี มันดูแลไม่ทั่วเนาะ ซึ่งต้นไม้นะครับเข้าร้านก็เยอะอย่างนี้ก็แบ็คคานินัน ชั้นบนแบ็คคานินัน ซึ่งต้นไม้มันเยอะนะครับผมการดูแลก็อาจจะ ไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม้นะครับมันก็จะมีตัว โทรมไปบ้าง อันนี้ก็จะเป็น เนื้อเยื่อเหมือนกันอะโลกาเซีย Red Secret เนี่ย รู้สึกว่าตัวด่างเยอะเหมือนกันลงเศษคัดแยกออกแล้ว สมบูรณ์มากนะครับ Pink Princess เยอะจริงๆ Pink Princess แบ็คคานินันโตแล้ว Pink Princess นะครับ ไม่ออกไปไหนจริงๆแหละ ใบเข้มเหมือนแบ็คคานินันเลย เพราะว่ามันอยู่ที่อากาศน้ำ นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เข้าสู่ ช่วงฤดูร้อนนะครับ หญ้าก็เยอะๆ วันนี้ต้นไม้ก็ มาแต่เช้านะครับ เข้าร้านแต่เช้าก็ 3 คันละ อีกคันที่ 4กำลังจะมานะครับ น่าจะหลังเที่ยง เพื่อที่จะรองรับวันอาทิตย์วันเสาร์ วันธรรมดาก็ ลูกค้าก็เยอะพอแรงแล้ว ยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ไม่มีที่เดินเลย ตัวนี้ก็สวย ต่อใหม่ขึ้น หญ้าเยอะนะครับ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่